กับปีกของเครื่องบินจะเห็นเอนจิน้นเครื่องบินชัดเจนมากและเที่ยวบินนั้นก็ตาม สวัสดีค่ะขอต้อนรับสู่ฟาววิดครีมค่ะแล้ววันนี้นะคะครีมก็จะมาแชร์ข่าวการบินนะคะให้ทุกคนได้ฟังค่ะกับอีกหนึ่งข่าวนั่นก็คือไม่เครื่องยนต์เอนจินของเครื่องบินนั่นเองค่ะที่ไหมและระเบิดนะคะคือเหตุการณ์นี้มันเป็นเหตุการณ์ละทึกนะก็คือว่าเมื่ดมันมีอยู่ว่าเครื่องบิน Boeing 777-200ของสายการบินยู i นเต็ด r l i n e s เที่ยวบินที่3 2 8 คือเครื่องบินลำนี้นะคะบินจากเมืองเดอร์เบนไปที่รัฐฮาวายค่ะแล้วคราวนี้นะครับเรื่องมันก็เกิดขึ้นโดยที่เครื่องยนต์ฝั่งขวาของผู้โดยสารนะคะคือผู้โดยสารท่านไหนที่นั่งติดกับวิงก็คือนั่งติดกับปีกของเครื่องบินจะเห็นเอนจิ้นเครื่องบินชัดเจนมากและเที่ยวบินนั้นก็ ตามรูปเลยค่ะตามคลิปที่คิมโชว์อยู่ตอนนี้นะคะคือไฟลุกลุกแบบน่ากลัวเลยนะบินนี้นะคะไม่มีใครได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตเลยค่ะโดยผู้โดยสารทั้งหมด241คนอยู่ครบหมดนะคะและคราวนี้ตอนที่เครื่องยนต์นะคะของเครื่องบินกค็คือจะคิมเรียกว่าเอ g i n e ละกันก็คือ engine น,นะคะพอพอมันไหม้นะคะก็เชิ้นส่วนก็จะหล่นกระจายเวลาตอนแลนด์แต่ความโชคดีอะ่ะที่นักบินอะ่ะเขาขับ เครื่องบินกลับสนามบินทันทีทำให้ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บและรอดชีวิตทุกคนค่ะเหตุการณ์อันนี้นะเขามุ่งไปที่ประเด็นของไบพารเครื่องยนต์ทุกคนเคยได้ยินเรื่องราวของกัปตันซอลี่ไหมคะใช่ค่ะอันนั้นก็เป็นเหตุการณ์ที่เครื่องยนต์เอนจิ้นดับไปข้างหนึ่งเหมือนกันเพราะว่าฝูงนกนะคะวิ่งเข้าชนทำให้เอนจินพัง แล้วเขาก็เลยคิดว่าอันเนี้ยมันก็จะเป็นคล้ายๆกันคือใบพัดเครื่องยนต์มีปัญหาแต่การที่จะมีปัญหามันก็อาจจะแบบเกิดจากการแบบแรงแรงดึงแรงต้านอะไรเงี้ยค่ะของเอนจินบนเครื่องบินนะคะอันนี้ก็เป็นความโชคดีมากๆที่ไม่มีใครเสียชีวิตเลยและหลังจากเหตุการณ์นี้นะคะบริษัท Boeing ก็ได้เรียกเครื่องบินรุ่น B Boeing 77200เกือบจะทุกสายการบินนะที่แบบเหมือนส่งกลับให ให้ Boeing ตรวจสอบให้ดูอีกทีหนึง่งเพราะว่ามันเป็นกฎการบินเลยค่ะทุกคนเหมือนถ้าเครื่องบินประเภทไหนไทป์ไหนมีปัญหาขัดข้อง mm. เครื่องบินประเภทนั้นทป์นั้นก็จะต้องไปกลับไปยานแม่นะคะ mm. ก็คือบริษัทแม่ก็คือ b Boeing ไปตรวจสอบสภาพอีกทีหนึง่งและเครื่องอและเครื่องบิน Boeing ลำนี้นะคะก็บินมาถึง26ปีแล้วค่ะเครื่องบินตัวที่เกิอดอุบัติเหตุนั่นแหละ เป็นยังไงกันบ้างคะกับสาระการบินวันนี้นั่นและทุกคนคำศัพท์วันนี้นะคะก็จะมีคำว่า Engine และก็ถ้าถามคิมว่ามัน c r i s i s ไหมมันก็ดู c r i s i s แล้วมันก็ดูน่ากลัวคือถ้าคิมอะเป็นผู้โดยสารแล้วนั่งอยู่ตรงโอเวอร์วิงแล้วเห็นไหมค่ะเนี่ยไปคิคิมก็ตกใจเหมือนกันนะคะใจเขาใจเราคิมว่าลูกเรือตอนที่อยู่ในเที่ยวบินนั้นอะ ว่าเขาก็เขาก็ฟีกเอาเหมือนกันแหละก็คงจะตกใจนะคะมากแหละหรือว่าเครื่องโยนของเครื่องบินมีปัญหาเรียกว่า engine fail engine fail นะคะประมาณนี้ค่ะแต่ถ้าถามว่าเหตุการณ์นี้ก็คือเป็น severe damage severe damage ก็เป็นเหตุการณ์ที่หายนะไหมหายนะยังไม่ใช่หายนะเราจะใช้คำว่า catastrophic แต่ว่าอันนี้มันเป็น severe damage ก็คือเป็นเหตุการณ์ที่ รุนแรงมากๆค่ะประมาณนี้นะคะแล้ววันนี้พี่ครีมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะคอมเมนต์ให้ฟังได้นะว่าทุกคนคิดยังไงแล้วเจอกันใหม่วันนี้พี่ครีมไปก่อนนะคะพี่ครีมพี่ครีมนะคะทุกคนพี่ครีมชื่อพี่ครีมแล้วเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะถ้าคิดว่าคลิปนี้มีสาระและมีประโยชน์แล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่ครีมด้วยนะคะบายสวัสดีค่ะ